สวัสดี คลิปนี้ก็มาสวัสดีกันที่ อ่างเก็บน้ำเขาหัวช้างอำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงนะครับ จากอ่าวไทยสู่อันดามัน เราใช้เส้นทางเลี่ยงเมืองนะครับไม่ไม่ไม่ผ่านเมืองพัทลุง วิ่งเลียบภูเขาบรรทัดมา เข้ามาทางอำเภอกงหราก็ จะมาทางอ่างเก็บน้ำนี้นะครับ ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สบายด้วยนะครับ วันนี้ฝนตกนะครับไม่ค่อยมีไกลถ้าเป็นวันหยุดผมเคยมาแล้วแต่ว่าไม่เคยได้ถ่ายคลิป ถ้าเป็นวันหยุดก็ ตรงนี้เป็นสวนสาธารณะนะคนนำมานั่งกันเยอะ บรรยากาศรอบข้างครับ จากคลิปที่แล้วไปทะเลคลิปนี้ก็กลับมาภูเขา ที่อ่างเก็บน้ำนี้ก็สามารถพาบุตรหลานมาเที่ยวได้นะครับมีเรือให้เช่า แล้วก็ มีกระจังเลี้ยงปลาของชาวบ้าน แต่ว่าตอนนี้ น้ำมีน้อยนะครับ ถ้าท่านมาเที่ยวก็สามารถเช่าเรือไปเที่ยวตรงเกาะกลางนั้นได้นะครับ วันนี้ฟ้าปิดนะครับถ้าฟ้าเปิดจะสวยมากเลย ถ้ามีทางตัดผ่านภูเขาตรงนี้ก็ไปลงตรังบ้านผมได้นะครับ แต่นี่ต้องห้ามต้องกลับรถห้อมไปอีกประมาณเจ็ดสิบกิโลนะครับกว่าจะถึงตรังบ้านผม ใครผ่านมาพัทลุงก็แวะมาเยี่ยมชมได้นะครับอ่างเก็บน้ำเขาหัวช้างอำเภอกงหราจังหวัดพัทลุง ฝากกดซับสไครบ์กันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ